กับชุด 4 แผง 2 แรง 1,500 วัตต์ แผง mono half cell 450 วัตต์ แดดไม่มีนะครับ วันที่ 3 มีนาคมนะครับผม กับฟ้าหลัวๆ กับการได้น้ำ
6 3 3 4 4
ครับผมตอนนี้ test น้ำดูนะครับ test น้ำดูแผงยังอยู่ที่พื้นนะครับ ก็จะทำโครงสร้างไว้ที่ รถลากนะครับ เพื่อการเคลื่อนที่ นะครับผม ท่านใดที่เจาะบ่อบาดาลหลาย ๆ บ่องบประมาณมี ปั๊มหนึ่งชุดนะครับ ผมก็ใช้ชุดลากจูงได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเคลื่อนที่เข้า เอาไว้เคลื่อนที่ไปข้างในอีก2บ่อนะครับ ผม กับการได้น้ำนะครับ โหดๆไปเลยนะครับ ผม น้ำดีน้ำมากน้ำเยอะเราไม่จำเป็นต้องใช้แผงเยอะนะครับ ผมขอให้น้ำเรา ในบ่อบาดาลได้เยอะแบบนี้นะครับผม สวัสดีสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกับผมช่างรุ่งโซลาร์เซลล์อีกหนึ่งคลิป และหนึ่งผลงานนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีกันที่ นครสวรรค์นะครับที่ ไพศาลีนะครับวันนี้ ครับก็เป็นชุดติดตั้งระบบดูดน้ำบาดาล โซลาร์เซลล์นะครับ DC brushless นะครับผม วันนี้วันที่ 3 มีนาคม 67 นะครับ ก็ออกกันมาแต่เช้านะครับผม กับ ภารกิจติดตั้งระบบน้ำนะครับ เพื่อสวนเกษตร แบบนี้ครับ ชาวไร่อ้อยไผ่สาลีนะครับผม ตัวนี้ช่างเจาะบาดาลเป็นทีมงานเดียวกันนะครับ มาเจาะไว้รอ ช่างเจาะก็จะเจาะล่วงหน้าไปนะครับ ส่วนผมก็จะตามติดปั๊ม โซลาร์เซลล์ นะครับ ก็เป็นการหย่อนบาดาลนะครับ ผมตอนนี้หย่อนลงไปแล้วกับตัว2แรง นะครับ ผม1,500 DC ตัวนี้ DC ครับ โอ้น้ำอยู่ที่2 เมตรนะครับ ผม น้ำน่าจะสวยหรูเลยตอนนี้ ครับเดี๋ยวเทสน้ำจะให้ดูนะครับผม ครับผม ก็เต็มท่อ2 นิ้ว สบายสบาย ผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดนี้ ชุด ดูดน้ำบาดาล DC บัตเลต 1,500 วัตต์ 4 แผง DC ครับได้น้ำแบบสบายใจนะครับผม กับวันที่ฟ้าครึ้มนะครับนี่ ให้ดูกันนะครับกับอัตราการได้น้ำนะครับผม สบายสบายชิวๆ ซึ่งเจาะมาแล้วหนึ่งบ่อนะครับ นี่ ไม่ได้น้ำตัวนี้ครับ ก็เลยสั่งช่าง จากทีมงานนะครับ เข้ามาเจาะ ตรงนี้ได้น้ำครับ เหลือๆครับผม กับแผงติดตั้งแบบนี้เลยครับ ครับ ชุดโซลาร์เซลล์เคลื่อนที่ เพราะมีหลายบ่อไม่กล้าวางเอาไว้ด้วยครับ กลัวหายก็ใช้ระบบนี้ครับผมเป็นรถที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ นานแล้วก็เลยเอามาใช้งานให้เป็นประโยชน์นะครับผม กับชุด สวยๆนะครับ หากท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามกับช่างรุ่ง โดยตรง 0933426368 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ